สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามอยู่นะครับแล้วก็ ที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับวันนี้ก็ มีเหรียญมานำเสนอเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นเหรียญดีนะครับเหรียญดีราคาถูกนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง เหรียญหลักร้อยนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับวันนี้ที่มานำเสนอนะครับเป็นเหรียญ เหรียญนาคคู่นะครับเหรียญนาคคู่ก็คือเหรียญนี้ เหรียญนี้นะครับ ก็เป็นการแนะนำนะครับเป็นเหรียญนาคคู่จริงๆเหรียญเหรียญนาคคู่เนี่ย มีเหรียญที่ คล้ายกันอยู่พิมพ์คล้ายกันเลยนะครับพิมพ์อาจจะว่าเป็นพิมพ์เดียวกันก็ได้นะครับเป็นพิมพ์เดียวกันก็คือเหรียญปีหนึ่งแปด แต่ผมยังหาไม่เจอนะครับยังหาเหรียญมาทำคลิปไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับเหรียญปีหนึ่งแปดจะต่างกับเหรียญที่ผมถืออยู่นะครับปีหนึ่งแปดน่ะเป็นเหรียญ พิธีใหญ่นะครับเหมือนกันนะครับพิธีใหญ่เหมือนกันแต่ปีลึกกว่านะครับก็คือปีสองพันห้าร้อยสิบแปดด้านหลังจะเป็นยันห้านะครับ ขออภัยนะครับด้านหลังจะเป็นยันห้า ด้านหลังเหรียญจะเป็นยันห้านะครับแล้วก็ยัน คาถานกยุงทองนะครับอ่านะครับ นะครับ แต่เหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับก็ออกวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร นะครับเป็นงานที่ระลึกนะครับนมัสการพิพิธภัณฑ์ภูริตมหาเถระนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับปีสองหนึ่งเรียกว่าเหรียญซุ้มนาคคู่ นะครับเหรียญซุ้มนาคคู่นะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับพิธีใหญ่นะครับพิธีใหญ่เช่นกันนะครับปีสองหนึ่งก็จะเป็นหลวงปู่ขาวหลวงปู่สิมพระอาจารย์วันหลวงปู่ชอบพระอาจารย์สิงห์ทองปลุกเสกนะครับแต่ถ้าปีหนึ่งแปดก็จะครบ ครบครบครันกว่านี้นะครับอันนี้ปีสองหนึ่งนะครับปีสองหนึ่งก็ถือว่าพิธีใช้ได้นะครับเจ้าตำรับอยู่แล้วนะครับวัดป่าสุทธาวาสนะครับทีนี้มาดูเหรียญนะครับ เหรียญก็จะเป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับชุบนิกเกิลก็เป็นรูปพระอาจารย์นั่งเต็มองค์นะครับขัดสมาธิอยู่นะครับแล้วก็ บนอาสนะนะครับก็จะเขียนพระอาจารย์มั่นนะครับแล้วก็มีนาค นาคนะครับนี่ครับหางนาคนะครับปลายแหลมๆมานะครับแล้วก็พญานาค นะครับอันนี้ก็หางนาคอันนี้ก็ปลายแหลมๆมาพญานาคนะครับแล้วก็เป็นซุ้มขึ้นไป ก็เลยเรียกว่าซุ้มนาคคู่นะครับซ้ายขวานะครับ อ่ะ เดี๋ยวดู รายละเอียดนิดนึงนะครับจริงๆเหรียญก็ พูดไปก็ยังไม่มีเก๊ไหมนะครับก็เห็นแต่มันมันไม่ใกล้เคียงนะครับจะว่าออกพร้อมกันก็ไม่ใช่นะครับส่วนตัวผมผมก็จะเลือกเหรียญที่ ดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับถ้าเป็นเหรียญเบอร์เบอร์ตื้นๆเนี่ยผมก็จะไม่แตะเลยนะครับจะไม่แตะเลย นะครับดูรูปหน้าพระอาจารย์นะครับจะมีตรงซอก ซอกคอแล้วกันนะครับซอกคอตรงไหล่เนี่ยนะครับก็จะมีเม็ดอยู่นะครับเม็ดเกิน นะพวกนี้ก็จะเป็นเส้นคมๆนะครับเส้นคมๆนะครับตรงผ้ารองนั่งเนี่ยอาสนะเนี่ยก็จะเป็นคมๆนะครับเป็นคมๆเส้นคมๆนะครับ นะครับอ่า เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับ ครับอันนี้ผมเปิด คลิปไอ้เปิด โคมไฟถ่ายนะครับตอนกลางคืนนะครับอาจจะสะท้อนหน่อยถ้าเป็นเหรียญ ชุบนิกเกิลก็อาจจะสะท้อนหน่อยนะครับก็เพื่อให้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเขียนรายละเอียดไว้ว่าที่ระลึกนมัสการพิพิธภัณฑ์ภูริทัตต มหาเถระวัดป่าสุทธาวาสนะครับผิวเหรียญเรียบตึง ตัวอักษรเป็นแท่งเป็นสันดีนะครับให้ให้ได้แบบนี้นะครับให้ได้ให้เหรียญเบอร์เบอร์ตัวหนังสือยืดยืดไหลๆแตกๆพวกนั้นไม่ต้องสนใจนะครับไม่ต้องสนใจนะครับไม่ร่วงครับขออภัย โอเคเดี๋ยวมาดูตัวตัดนิดนึงนะครับก็พยายามหาเหรียญ ที่ราคาไม่แรงมาให้ชมกันนะครับอ่านะครับดูตัวตัดด้านล่างนะครับอ่า ราคายังไม่แรงนะครับแต่ก็ปีสองหนึ่งนี้ก็ถือว่า อ่า ลึกแล้วนะครับปัจจุบันถ้าเมื่อก่อนก็จะไม่ลึกนะแต่มาปีนี้ถือว่าลึกแล้วนะครับดูตัวตัดนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับมีรอยฟันอยู่นะครับอ่าตัวตัดนะครับด้านล่างนะครับ พยายาม ดูตามนะครับ ด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ นะครับ จะสะท้อนหน่อยนะครับขออภัยเหรียญชุบนิกเกิลเนี่ยจะมีปัญหาตลอดเวลาถ่าย ถ่ายคลิปนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับพื้นเหรียญให้เรียบตึงแบบนี้ ครับนิกเกิลก็ดูดีๆก็เป็นนิกเกิลเก่านะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเนื้อเส้นผมแทงเป็นเป็นเกินนะครับแต่ว่าเส้นผมก็ไม่เชิงนะเป็นเกินนะครับเส้นเกินนะครับ ซอกแขนเนี่ยนะครับเห็นไหมครับจะเป็นนูนๆขึ้นมานะครับ ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับ เหรียญซุ้มนาคคู่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับออกวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร นะครับเหรียญพิธีใหญ่นะครับหลวงปู่ขาวหลวงปู่สิมนะครับพระอาจารย์วันอุตโมนะครับหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับแล้วก็ พระอาจารย์สิงห์ทองนะครับร่วมพิธีปลุกเสกแล้วก็มีเกจิอื่นๆด้วยนะครับเป็นงานพิธีใหญ่เป็นงานนมัสการดังนั้นเกจิสายหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นนี้ก็จะมากันครบนะครับถ้ายังอยู่ในยุคนั้นก็จะมากันเกือบหมดแหละนะครับแล้วก็เกจิอื่นๆด้วยนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามต้องขออภัยนะครับพยายามค้นข้อมูลมาให้ นะครับก็ได้เท่าที่รวบรวมได้นะครับก็ลงคลิปไว้ เพื่อรุ่นหลังๆนะครับรุ่นน้องๆหลังๆมาจะได้มีที่อ้างอิง ข้อมูลได้นะครับผมคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับผมขอบพระคุณครับ